เวลานั้นมันก็รับ
ตอนถึงบ้านประจอ
ข้างในก่อนถึงบ้านประจอ
ครับเป็นเตียงกระดาษของ เอส ซี จี นะให้ความอนุเคราะห์มา แล้วต้องขอกราบเรียนทางพี่น้องทางพี่น้องประชาชนว่าท่านผู้ว่าชำนาญวิทย์เนี่ยท่านก็เต็มที่เรื่องเหล่านี้โครงการคนสิงห์ไม่ทิ้งกันเช่นกันครับ
นี่หัวเตียงเนี่ยเนี่ยหัวเตียง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระมาช่วยยก
อุ้ยไม่เอาเด็กเอาเยอะอาจารย์
พระที่นี่ทำงาน
สาธุ
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน ที่ให้อนุญาตให้เป็นสถานที่กักตัวของ ประชาชนที่เดินทาง มาจาก จุดที่เสี่ยงนะครับเป็นสถานที่กักกันตัวเนี่ยเพราะว่า เราได้ได้ได้นโยบายที่บอกว่าคนสิงห์ไม่ทิ้งกัน นะตอนนี้หลายๆคนที่ไปติดต่อสถานที่ต่างๆก็ เป็นที่รังเกียจของประชาชนบ้างอะไรบ้างแต่ อาตมาภาพมองเห็นว่า ทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากที่จะติดโควิด ทุกคนไม่อยากที่จะมีใครเป็นโควิดแต่เราเนี่ย เมื่อเป็นมาแล้วเราทำยังไงที่จะช่วยกัน เพราะเราหนึ่งในตัวที่อาตมาภาพก็เป็นคนสิงห์บุรี ก็เลย บอกกับ ทางคณะ ที่เตรียมจัดสถานที่หาสถานที่บอกทางวัดพระแก้วนพคุณยินดีให้เป็นสถานที่กักกันตัวให้โยมมาดู แล้วเมื่อท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสสจ ได้มาดูก็ตกลงใช้ที่วัดพระแก้วนพคุณ
ก็เริ่มอะไรฮะ
ครับก็ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับด้วยความห่วงใยในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ทางทีมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทีมหมอเราเต็มที่นะครับเรื่องการเตรียมโรงพยาบาลสิงห์บุรีเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโรงพยาบาลอินบุรีสำหรับการรักษาก็พร้อมท่าช้างสำหรับเป็นที่พักฟื้นก็พร้อมนะครับเรายังเปิดโรงพยาบาลพรหมบุรีขึ้นอีกสี่สิบเตียงนะครับเพื่อเพื่อรองรับการรักษานะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเพื่อที่จะได้มีการเตรียมการสำหรับกรณีที่ผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีอาการนะครับคือที่เราว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวใช่ไหมครับถ้าผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดโพแก้วนะฮะได้ให้ศาลาศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับเราเตรียมเตียงไว้ถึงถึงหนึ่งร้อยเตียง ในพื้นที่ตรงนี้
ชั้นบนเลยชั้นล่าง
บนห้าสิบล่างห้าสิบแยกหญิงชายห้องน้ำห้องท่าอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงสมบูรณ์ดีนะครับเตียงก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก เอส ซี จี ก็ได้มาช่วยเรานอกจากนั้นทราบว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะบริจาคฟูกใช่ไหมฮะเขาเรียกฟูกใช่ไหมฮะสำหรับกรณีที่ วางบนพื้นได้
เดี๋ยว งั้นพาไป